อันนี้เป็นตัวยาละลาย วัคซีนนะครับ นี่นะครับ อันนี้เราก็แกะ แกะออกนะครับผม แล้วก็ ฉีดตัวยาวัคซีนนะครับผม ฉีดตัวยาละลายวัคซีน เข้าไปนะครับผม ก็ เขย่านะครับ นี่นะครับผม รอเราเขย่าแล้วก็ ถ้าตัวนี้ เราก็ให้มีอากาศนิดนึงนะครับผม ก็ผลักเข้าไปนะครับผม แล้วก็นี่นะครับดึงตัว ยากับน้ำยาละลายนะครับ นี่นะครับ แล้วก็ฉีดเข้าไปในตัวยานะครับผม แล้วก็เขย่านะครับ แล้วปิดฝาเขย่านะครับให้มันเข้ากันนะครับผม ไอตัวยาตัวของนอกจะดีนิดนึงนะครับผม มันไม่ได้ใช้เข็มนะครับ มันใช้ไอ อันนี้หยดได้เลยนะครับผม ถ้าเป็นของ กรมมันจะใช้เข็ม นี่นะครับผม มันจะใช้เข็มแบบนี้นะครับ แล้วก็แทงเข้าไปในตัวนี้นะครับ แล้วก็หยดอย่างนี้นะครับ อันนี้คือของกรมนะครับผม แต่อันนี้จะดีนิดนึงนะครับผม ได้ได้หนึ่งพันตัวนะครับ ตัวนี้ครับสำหรับไก่เล็กนะครับ ไก่ใหญ่ได้ ห้าร้อยตัวนะครับผม ครับก็มีประมาณนี้นะครับผม
โชว์โชว์ โชว์
นี่นะครับ
หมุนหมุน
เป็นน้ำสี ฟ้านะครับสีน้ำเงินนะครับ นี่นะครับลูกเจี๊ยบนะครับ สี่วันนะครับ ได้ห้าตัวนะครับผม อ่าใช้หยอดจมูกนะครับ ให้มัน นี่นะครับประมาณนี้นะครับ นี้สองตัวนะครับเป็นลูกเจ้านับตังนะครับผม ส่วนแม่เป็น นี่นะครับแม่ แม่เป็นเป็นโกแก่นะครับ บวกปีใหม่นะครับผม ตัวนี้นะครับผมของ ลงหมีนะครับ ส่วนแม่นี้นะครับ เป็นสาย เจ้า ดำปืนคนนะครับผม อันนี้ส่วนแม่เป็นสายสามเอี่ยวกระทิงนะครับผม นี่นะครับผม ได้เจ็ดตัวนะครับผม นะครับฉีดวัคซีนนะครับผมหยอดวัคซีนนิวคาสเซิลนะครับ ครับไปดูคอกต่อไปนะครับผม ออกพร้อมกันเลยนะครับผม อันนี้เป็น สายอันนี้เป็นแม่เลยนะครับเป็นแม่ของ เจ้าสีเทพนะครับผมอันนี้คือแม่หลักเลยนะครับผม ได้ลูกสี่ตัวนะครับลูกไปไหนหมดอ่ะ ด้านล่างนะ ครับสี่ตัวนะครับ นี่นะครับผมได้สี่ตัวนะครับ เอาลงถังนะครับผม เพื่อจะไม่ได้หลงนะครับ หยอดเข้าจมูกเลยนะครับ หยดเดียวนะครับผม นะครับเสร็จแล้วนะครับ อันนี้เป็นของ ของนอกนะครับตัวนี้ วัคซีนนิวคาสเซิลนะครับผม อันนี้ได้หนึ่งพันตัวนะครับผม หนึ่งหยดนะครับสำหรับไก่ใหญ่ก็ได้ห้าร้อยตัวนะครับผมนะ ก็มีประมาณนี้นะครับผม ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับผม กดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ